แล้วเบ้ตามมาป้ายหาย
เอ๊ะ พี่ก็บอกเขาก็ว่าไปติดให้เยอะแล้วนะ
มีตรงไหนวะบ้านไม่เคยเห็น
เยอะเยอะนะเดี๋ยวนี้เขาเยอะแล้วไม่เคย
เบ้ขับ
นี่
ตามป้ายไปเสร็จป้ายหาย
ก็พูดก็บอกกับเทศบาลเขาเลยเราบอกว่าเนี่ยป้ายน้อยนะ
หายไปไหนวะ
นักท่องเที่ยวเข้ามาเขาบอกว่าเนี่ยป้ายน้อยแต่เดี๋ยวนี้มาอย่างนี้ก่อนนะไปทำเพิ่มเลย เนี่ยอย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาเราก็ยังไม่รู้นะเขาจะจัดไอ้ถนน
โรตีแต้จิ๋วทำจากแป้งอะไรอะครับ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวจ้ะ
แป้งข้าวเหนียวอ๋อ แล้วไม่มีไส้ใส่ใช่ไหมฮะ
อ๋อนี่ฮะเราทำแป้ง
อ๋อ
อาทิตย์หน้าตอนนี้เราก็
ก่อนให้เป็นแผ่นแล้วไปห่อถั่วห่อ
ยังไม่รู้ว่ายังไงแต่เขามีคนจัด
งาน้ำตาลทรายแดงค่ะ
อืม
เราอยากจะให้รู้ว่าถ้ามันจัดดีวันหลังก็
พอแป้งสุกแล้วก็ ไปห่อ
เราก็หาคนที่มา ฝีมือมาทำก็ดีเขาอยากจะทำฝั่งนู้นนะเพราะฝั่งนู้นคนไม่ค่อยเดินข้าม
ค่ะแป้งสุกแล้วก็ไปห่อ
เอาไว้เกี้ยหลวดแล้วอุ้มว่าเอาเล็กแปะแปะไว้แปะ
มันคล้ายแป้งขนมแข็งหรือเปล่าคะ
แป้งเดียวกันนะ
แป้งเดียวกันใช่ไหมคะ
มันเป็นพวกแป้งข้าวเหนียวไงฮะ
อ๋อ เดี๋ยวให้มันสาไปมั่งเมื่อกี้ไปลากระทะ
ต้องใส่
ไม่ได้ลากระทะ
ใส่ หรือตามที่พี่
ไม่ต้องใส่อะค่ะ
ใส่นะ ต้องตามที่พี่ก่อนก็ได้นะคะเรามีน้ำตาให้
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ได้เช็ดกระทะ ไม่ได้เช็ดกระทะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเช็ดกระทะให้ จะได้ไม่